เครื่องรางปูหนีบทรัพย์ ด้วยธรรมชาติของปูจะชูก้ามอยู่เสมอ คอยหนีบจับอะไรได้ทุกอย่าง พอหนีบได้แล้วจะไม่ปล่อยให้หลุดไป อีกทั้งเวลาปูเดิน แม้จะเดินขาเก ไม่ตรงทาง แต่ก็ไม่เคยชนประทะกับอะไรทั้งหมด จะรู้หลบหลีกปัญหาอุปสรรคทุกอย่าง ปูแปดขากอบโกยเงินทองโชคลาภได้อย่างสบาย พกไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือติดตัว เงินเก่าหนีบไว้ไม่ให้ออก เงินใหม่ก็หนีบจับเข้ามา ตามตำราโบราณว่าไว้บูชาแล้วจะมีเงินไหลเข้าไม่รู้ตัว เสี่ยงโชคดีมีเงินใช้ ทำมาค้าขายดี ซื้อง่ายขายคล่อง ใช้ปูหนีบเงินหนีบทองลูกค้าได้ง่าย เครื่องรางปูหนีบทรัพย์มีการจัดสร้างทั้งแบบผ้ายันและแบบปั๊มโลหะ การบูชาเครื่องรางเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หากศรัทธาก็จะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์ เชื่อหรือไม่ก็ไม่ควรลบหลู่ค่ะ